พิมรี่พายร่ำไห้กลางไลฟ์ชี้เลิกลั่กเพราะทนายไม่ให้พูดรอวันความจริงปรากฏ จากกรณีประเด็นดังระหว่างพิมรี่พาย พิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังกับคุณกบ เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าที่ออกมาเรียกเรียนสื่อว่าตนทุกแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเทออเดอร์น้ำปลาร้าจนเสียหายหลายล้านบาท ล่าสุดพิมรี่พายได้ออกมาร้องไห้กลางไลฟ์ขณะไลฟ์แคมเปญโปรโมชั่น เจ็ดจุดเจ็ด พร้อมตัดพ้อน้อยใจชาวเน็ตด่าแรงตลอดหลายวันที่ผ่านมาวอนขอให้ชาวเน็ตอย่าเพิ่งด่วนตัดสิน รอดูตอนจบกันก่อนโดยกล่าวในไลฟ์ว่าพิมเลิกลั่กเพราะทนายไม่ให้พูด ทุกครั้งที่มีดราม่าพิมไม่เคยกลัวเลยไม่เคยหวั่นเลย เพราะออกจากปากพิมมันเกิดจากพิมทำตัวเอง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากการกระทำของพิมจำเอาไว้ให้ดีเมื่อความจริงปรากฏหลับตาแล้วก็ขอโทษพิมหรืออโหสิกรรมให้กันแล้วกัน เพื่อนๆ พิมเป็นแค่แม่ค้าพิมขอเขาพูดเขาก็ไม่ยอมให้พูดเขากล่าวหาว่าพิมผิดอันนี้พูดตามภาษากฎหมาย แล้วทำไมจะต้องแบบกูขอไม่ให้มึงตายดีอีเลว ในใจพิมก็น้อยใจอยู่แล้วเพราะพิมไม่อยากมีปัญหามานานแล้ว พิมไม่อยากทำตัวมีปัญหาเลยพิมอยากจะทำงานขายของอยากจะบริหารองค์กรให้มันดี เพราะพิมรู้สึกว่าเสียงพิมไม่เหมือนเดิมแล้วปีนี้พิมกลัวว่าไม่มีเสียงพูดอนาคตในองค์กรอยู่ไม่ได้ พิมก็พยายามไม่ให้มีปัญหา แต่สุดท้ายก็มีปัญหาพิมไม่ได้มีโอกาสพูดเพราะทนายเขาขอทำงาน ก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยด้วยน้อยใจโชคชะตาตัวเองเท่านั้นแหละ มันเป็นอีพิมรี่พายเมื่อไหร่มันจะดีสักที แค่นั้น พิมพูดได้แค่นี้เพราะว่าพิมเห็นว่าคนเป็นห่วงพิมเลยพูดได้แค่นี้ว่าความรู้สึกพิมมันเป็นแบบนี้นอนเนน ตอนนี้เฉยๆ แต่เรื่องของดราม่าที่เป็นอยู่เพื่อนก็รอแล้วกัน พิมบอกเลยอย่าเพิ่งลืมแล้วกัน รอดูตอนจบลูกค้าก็อยากได้ราคาถูก ลูกน้องก็ต้องมีงานทำตัวเองก็แพ้ไม่ได้ เพราะว่ามีคนรอเหยียบ คือพิมก็ไม่ต้องถูกใจกันก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ชอบกันพิมก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่กันไป ถ้ายังไม่รู้อะไรคนที่อยากรู้ก็คอยดูว่ามันเป็นยังไง ก็อย่าเพิ่งตัดสินกัน เพราะคำคำพิพากษาของคุณลูกค้าในอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างที่จะ จากนั้นพิมรี่พายก็ปิดไลฟ์ทันที